ปังนัง ปังนัง สวัสดี สวีดัส สวัสดีผีจับหู ผูจับหีม โอ้ บ่แม่น สวัสดีผีเลียหู อยู่กับแม่มาบ่ล่ะ สวัสดีจริงๆ ครับผม สวัสดีแบบหยาบคายนะครับ โอ้ย นั่นมันเป็นคาแรคเตอร์ผมครับ ไม่จังไรไม่ใช่ผมเหมือนเดิมครับผม นี่ละ มันแอบถ่ายน้องมอครับผม นั่นๆๆ ตัวขาวๆ ครับ จุนพูนครับ ตัวนั้นมันสิฮ้ายนะครับ แม่มันครับ แม่มันจะดุครับผม แต่ทั่วตัวเล็กๆ นี่ๆ มันจะมีลูกครับนี่ ถ้าแอบถ่ายน้องมอรอบสองครับนี่ โอ้ นั่นๆๆ นี่ครับผม มันจะเดินอยู่ตรงขี้ไถครับผม ไม่ใช่ขี้คนหรือขี้ใคร แต่มันเป็นขี้ไถครับผม นี่ละ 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 นี่ครับ ตัวเล็กๆ ครับ ตัวเล็กสองตัว ผู้เจ้าของมันอยู่ฝั่งพู้นครับ ผมไปล่ามงัว นี่เสียงตอกหลักงัวดังป๊อกป๊อกป๊อกพะนะคุณ นั่นครับ ป๊อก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 พะนะ แปลว่าขันตอกหลักงัวเป็นจังหวะสามช่า ป๊อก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  นี่ก็ม่วนนะครับเนาะ ผู้สาวส่ำน้อย อันนี้มันเป็นจังหวะหยังบ่รู้จักเนาะ จังหวะตะลุมพุกครับเนาะ เดี๋ยวเต้าเนาะ เดี๋ยวว่าเก่าเนาะ นี่ผม แอบถ่ายน้องมอครับผม นี่ละ มันจะเป็นงัวตัวเล็กๆ ครับผม งัวตัวใหญ่ๆ อยู่ฝั่งนู้นครับผม ไปล่ามอยู่ไกลๆ พู้น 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 นี่เป็นงัวตัวเล็กๆ ครับ โอ้ย ตัวเล็กครับ ตัวเล็กๆ ไม่ตัวใหญ่ชอบครับผม โอ้ย นครบาลเนาะ ตัวใหญ่ดีกันครับ กับตัวน้อยเนาะ ตัวใหญ่มันได้หลายกว่าเลยครับเนาะ นี่ๆๆ ตัวเล็กไม่ตัวใหญ่ชอบครับผม นี่ละ นี่ครับ มันจะเดินตรงขี้ไถครับ มันขี้ไถนะครับ ไม่ใช่ขี้ใครหรือขี้คนหรือขี้วัว แต่เป็นขี้ไถครับผม จะเป็นวัวตัวสีขาวๆ ไม่ใช่สีขาว จะเป็นสีเหย ไม่ใช่สีเหย สีเหย แต่มันเป็นสีนวลๆ สีหน้านวล เข้าบ้านนะครับเนาะ ว่าจังหวะอะไรไปเด่นนะผมเนาะ นี่ครับ เราไม่ได้แก้ไปทั้งสิ้นนะครับผม นี่ละ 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 นี่ครับ บรรยากาศ เก็บบรรยากาศตอนยามมื้อเช้านะครับ เขาเจ้ามาล่ามงัวล่ามควายนะครับ บรรยากาศที่เก่าที่เดิมครับ หนองเสี่ยงมองเหมือนเดิมครับ ไม่ใช่หนองเสี่ยงไข่หรือหนองเสี่ยงแมวหรือหนองเสี่ยงอะไร แต่มันเป็นหนองเสี่ยงมองครับผม โอ้ย เนาะ เจ้าดินนะคารมคมคายนะครับเนาะ นี่ครับผมเนาะ ผมก็สิไปนะครับ สิเมือนะครับ ไปทำเวียกทำการทำงานอย่างอื่นครับผม มาดูวัวน้อยย่างบนขี้ไถ ไม่ใช่ขี้ใครหรือขี้คนหรือขี้อะไร แต่มันเป็นขี้ไถเหมือนเดิมครับผม สวัสดีผีเลียหัวครับผม